คนกลับไปเจอกันอีกแล้ว วันนี้เราก็จะไปนั่งเรือกันนะคะ ตอนนี้ซื้อของก่อนแล้วก็พอเราซื้อของอะไรเสร็จก็คือ
เที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
ไปนั่งเรือ
สวัสดีครับ เรือนำเที่ยว
นี่เรือก็จะเป็น
เออ เดี๋ยวก็จ่าย
แล้วก็แม่น้องตอนซื้อกาแฟอยู่ไม่จริงไม่ใช่ของแม่น้องตอนหรอกค่ะของพ่อค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดี
หาแต่แฟนหนูมันอดได้เลย
ต้อนรับทุกท่านครับ สวัสดีครับ เรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
เจ็บเลย
สวัส
ไปไปไปเล่นเรือ ตอนนี้ไปกัน
ไปกันเลย
มีไหมคะ มีไหมคะ นั่งเรือท่องเที่ยวนะคะ ไปตลาดร้อยปีมีนบุรีนะคะ
สวัสดีครับเรือนำเที่ยวยินดีต้อนรับทุกท่านครับ
เด็กๆเราให้นั่งฟรีค่ะผู้ใหญ่เที่ยวละ40 บาทนะคะ
สวัสดีครับเรือนำเที่ยวยินดี
ไปและกลับนะคะหนึ่งรอบ